นะคะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นน้องๆนะคะของป.1 นั่นเองค่ะ ทบทวนภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะจ๊ะ นิดหน่อยนะจ๊ะ นะทบทวนในการในช่วงปิดเทอมนะจ๊ะ ให้น้องๆนะคะพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เติมพลังนะคะ ให้เต็มที่ในช่วงวันหยุดนะคะ ปิดเทอมยาวๆแบบนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะครูก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆของน้องๆนะคะ มาทบทวนกันสักหน่อยสำหรับน้องๆป.1 นะจ๊ะ ย้ำป.1 ค่ะ What are they doing นะคะ What are they doing นะคะนะจากตัวนี้ค่ะ เวลาถาม What are they doing นะคะก็จะไม่เอ่ยนะ they are ตามด้วย verb ing อย่างนี้ใช่ไหม it ถ้าเป็นอะไรเอ่ย he she it ตามด้วย he she it ถูกไหม ตามด้วย is นะคะ I you we they ก็ตามด้วย are ถูกไหม แล้วก็ I ก็ตามด้วย am นั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อที่1ค่ะ เขาถามว่า เจน เจนทำไมเอ่ย ขอโทษนะ <coughs> เจนนะทำไมเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย เป็นประธานคนเดียวถูกไหม เป็นเอกพจน์ค่ะ เจนตามด้วยนะคะ is ถูกไหมคะ Jane is watching a movie นะดังนั้นข้อนี้ตอบเลยคะ ตอบ is นั่นเองค่ะ เรากากบาทลงไปเลยนะ Jane is watching a TV a movie นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ They แปลว่าพวกเขานะ หลายๆคน นั้นใช้ are นะคะก็ตอบข้อ 4 ค่ะ are นะคะ What are playing basketball นี่ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ 3 กันจ้าน้องๆ we นะคะ we พวกเรานะคะมากกว่า 1 คนใช้ are We are singing and dancing at the party ตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ are ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ you you นะคุณ เราใช้คำว่าอะไรเอ่ย is am are you are ถูกไหม You are drawing a picture. You are drawing a picture เราเติม are นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 She she แล้วตามด้วย is. She is playing the piano. She is playing the piano เราใช้ is นะจ๊ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 ค่ะ He นะ he ใช้อะไร is am are he he she it เราใช้ is ถูกไหม He is watering the plant นะเติม is ค่ะ ต่อไปนะ ข้อที่ 7 ค่ะ The children เด็กๆ หลายๆ คน เด็กๆ เนาะเราแทนว่าเด็กๆ นะ The children อะไรเอ่ย The children are swimming in the pool นะคะตอบ are นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 จ้า ข้อที่ 8 นะคะ They are their homework. They are ทำไมเอ่ยตามด้วย verb ing. They are doing their homework ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ B นะคะ เติม doing verb ing ลงไปค่ะ ว่าเขากำลังทำอยู่นั่นเองนะกำลังทำการบ้านของเขานั่นแหละค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ He is ทำไมเอ่ย He is ตามด้วย verb ing. He is playing the guitar นะตอบ playing นะคะ เขากำลังเล่นกีตาร์อยู่นั่นเองค่ะ ตามนะ <laughs> เขียนไม่พอ อ่ะ She is playing he นะคะ He is playing the guitar ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะจ๊ะ I am riding a horse นะคะ ฉันกำลังขี่ม้าอยู่นั่นเองค่ะ นะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทบทวนกันเล็กๆน้อยๆนะคะนะ he she it นะคะ ตามด้วย is นะ I am are you we they ใช้ are นะคะนะคำถามง่ายๆนะคะ What are they doing นะ What are you doing? What are he doing อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ what ไม่ใช่ are ไม่ได้เนอะ ขอโทษค่ะ What are they doing? What are you doing นะคะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่ามาทบทวนเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ไปแล้วนะ